เห็ดอยู่เขายิงหมีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สิมานบ่มานมาลุ้นไป กับบ้านบ่าวต้องสาวลุงเด้อจ้ะพี่น้อง สวยๆจ้า ไข่เด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะเก็บก่อน
สวัสดีครับ สวัสดี อยู่ในช่องบ่าวต้อมวันนี้ Channel เช่นเคยพี่น้องพาเลาะป่าหาเห็ดเนาะสะลุงเนาะ
จ้าวันนี้ขึ้นเขายิ่งมีเด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะบ่าวต้อมเพิ่นจะก็เห็นดอกแล้วเอา
<laughs> พอสกอเขาจะมีเวลาหน่อยกับ ฝนเริ่มจะนั่นอีกแล้วเนาะ
จ้ะ งามครับแล้ว อย่างเท่า
เห็นแล้วโงก
ดอกเดียวก็เป็น
เห็นทั้งทีเห็นดอกเนี้ย
<laughs>
อือหือ เห็นแต่โงกเลย
เห็นทั้งทีเห็นดอกเดียว
เห็นทั้งที
อืม
ไป
โอ้ก็ได้สองสามอันได้สองดอกเลยได้ล่ะ
พอได้แกงอยู่แล้ว
อืมไป งามๆจ้ะ
นี่ดอก อือหือ
มีดมาจิ้มเอา
ไม่ได้มีจิ้มเมื่อกี้นี้
งามจ้ะ ดอกไม่ใหญ่นะคะ
นี่ดอก
จ้ะ ลูกกับแม่อยู่นะกันบ่ เก็บมาเถอะ เข้าบ่ได้เดี๋ยวสิเกะกะเจ้า โอ้งามเนาะดอกเดียวกะ มามาเอาไข่นี่มาเนี่ยดอกสวยๆจ้ะ เห็ดไข่เห็ดผึ้งอยู่นะกันจ้ะพี่น้อง กำลังออกเลย สวยๆจ้ะ ดอกไม่ใหญ่
อีกดอกจ้ะไปอีกสองดอกมีกลิ่นไหม
อืม
มีกลิ่น
ใช่ งามๆมาได้กระเจ้าผักเก็บเห็ดอยู่เนี่ย มีแต่คนนะเถอะเนาะ
จ้ะ
งามขนาดไหน นั่น ของแซ่บอยู่นี่พี่น้อง สวยๆจ้ะ เห็นอย่างก็เอากันมัดก่อนนะบ่าวต้อมแซ่บคือเก่าเนาะ
เอาหมด เอาทุกเห็ดเนี่ยเห็ดนี่เนี่ยนู่นนู่นอีกดอกของผม
ไป
ไกลๆผม อืม มา
ไข่ดอกงามจ้ะพี่น้อง
อืม อย่างนี้สิ
เอองามแล้วเถอะเนาะ
อย่างนี้สินี่เห็ดผึ้ง
โอ้เห็ดผึ้งนำ เก็บเลยเถอะเอา นี่ก่อน ดอกไม่ใหญ่เอา
ยังงามเลย
จ้ะไป
หาไปเรื่อยๆ
งามๆจ้ะ
อือหือหล่นนี่ดิ สวยเต็มใหญ่ อึ๊บโอ้ยน้ำ ไป
จะให้พึ่งจ้ะ ดอกว่าใหญ่เลย เห็ดผึ้งข้าวขาลาย อือ
อุ้ย คนหลายก็เห็ดพี่น้อง
ได้ก็เฮ็ดดีจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะอีกดอก สามดอกเลยจ้า สวยๆจ้ะ เจียวได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เจียวได้อยู่จ้า เห็ดผึ้งจ้า สวยๆจ้ะ งามๆจ้ะ
อยากได้อย่างงี้ดิ
อือเก็บเข้า เอา ยังแข็งอยู่บ่เท่า
แข็งนี่
เห็ดผึ้ง
นู่นอีกดอกนึง
ไป
นู่นอีกดอกนึง
กล้องบ่โฟกัส
โฟกัสยัง
อืม ได้ปะ
อืมครึ่งเดียวก็เอาจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดผึ้งมาเดี๋ยว
งามๆเนาะเอาเก็บ สวยมากเลยโดนฝนเลย
งามงาม น้ำตาลแฉ่งเลยอ่ะ
ไป
งามจ้ะ
อืมงามๆจ้ะ อืม
หายาก
อืม ดอกความงาม โอ้ หลายดอกอยู่ตัวนี้ พูดน่ะ
ก็ทาอยู่แบบนี้
อืม เอาเก็บไปไหม
เลือกเอาที่เนาะ เลือกเอาที่เอาได้เราจะลง
จ้า ตัวหันเอาบ่ได้ก็บ่เอา
ได้สามดอก
จ้ะไป
งามๆจ้ะ
งามๆจ้ะ สวยจ้ะ อ๋อ สามดอกจ้ะ ฝนก็มาอีก เราฝนมาอีกแล้ววะ โอ้ย เบิ่งพี่น้องปิดคลิปอยู่ในไอ้ป่าบ่ได้เดี๋ยวจะฝนตกแห้งๆเนาะบ่ต้องเนาะ
จ้า
อย่างดีจ้ะพากันเอารถกระบะมา เอาไปสั่นเราพวกเฮงเนาะเฮานะสาวเนาะ
ดูฝนดิดูฝนดิภาคใต้ฝนตกเยอะพี่น้อง
ตกแท้ตกว่าแต่ว่าก็ตกเป็นช่วงๆอยู่ได้เนาะ
จ้า
ขึ้นเขาวันนี้มันจะมาตกพักตกแน่นะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ พี่น้อง ลงมาจากเขาแล้วก็พากันมาเบิ่งหมายรับด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ น้องบ่ต้อม
เห็ดก่อแดงพี่น้อง
อืมคุณน่ะดอกบักใหญ่
เห็ดแดงหลวง
อืม มืดฝนอยู่เนี่ยเนี่ยโดนฝนนะเถอะเนาะ อืมเอาได้อยู่เฮ้ย
ได้อยู่จ้า
เอาได้เอาได้เอาได้ โดนฝนจ้ะพี่น้อง
โดนฝน
เห็นจังดอกเถอะ
สามสี่ดอก
อืม
นี่ฝั่งนี้อีก มาแล้ว เอาได้เลยทำไมเอาไม่ได้เนี่ย
จ้ะพี่น้อง
อืมดอกก็สวยพี่น้อง
บ่เห็น ตอนสอนลงมากับอันเด็กน้อยค่ะ
เอาน้ำปกมา
อืมเก็บเถอะ มาอีกแล้ววะฝนนี่นะตกได้ตกดี มันจ้ะ
อืมเอาดิ เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง
งามๆจ้ะพี่น้อง
สวยๆจ้า เห็ดแดงหลวงเลยเห็ดก่อยักษ์เนาะ
จ้ะนี่พี่น้อง
ไปเต็มมือก่อนสาวลุง โหนพี่น้องสามดอก เต็มตะกร้าเลย อืม นี่ สวยๆงามๆจ้ะ โอ้ ประคับประคอง
ดอกว่าไงนะเฮ้ย
ดอกใหญ่ๆเลย
ไป ทางไหนมีหมดแล้วบ่
ดอกนี้ไง
ตอนเสาลงมาหันเต็มเลยเนี่ยบ่ตอมแถวนี้นะ
นี่
เอ้ย
นี่ อ๋อ
เอาได้ปะ
เอาได้ น่ะ ไม่เอาไม่ได้แล้ว
ข้างอื่นไม่มีนะ
ผมมี
บ่ มาได้สี่ดอกนี่ได้ดอกเนี่ยจ้ะ
สามสี่ดอกพอ ดอกนี้ปวกกิน
ปอกกินก่อน
นี่ดิ ขึ้นลา
อืม
เสียดายของเลย
อืม
โอ้โตพี่น้องเอ้ย
ปุ่น <laughs> สี่ดอกเต็มตะกร้าปะ
สี่ดอกเต็มตะกร้าเลยพี่น้องหมัน
เนาะ โดนฝนเด้อจ้าพี่น้องจ้า
หมันเหมือนเดิมหมันเหมือนเดิมวันนี้บ่าวต้อมมาเองพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมมานิว channel ด้วยนะครับผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สุดยอด
ขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี ใหม่เอฟ
สุดยอดสุดยอด
ซีเก่า เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า
นี่จ้าพี่น้องไป
ไป
พอกินคักแล้วมั้งบัดทีนี้
โอ้ยสี่ดอก แกงเป็นหม้อพี่น้อง
<laughs> ไปไป
ไปไป